สวัสดีครับ คุณเมียที่เคารพนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงวัดแล้ว โดยสวัสดิภาพวัดชื่ออะไรครับผม
วัดชื่อวัดสังกะเปียวครับ
วัดสังกะเปียวนะครับ อันนี้เป็น ผู้สนับสนุน ของเรา เป็นผลิตภัณฑ์จาก
อันนี้นะครับ
อิชิตัน และ ยาดมเปปเปอร์มินต์นะครับ ที่ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ก็ บอกคุณเมียว่าไม่ได้ไปตีกะหรี่ที่ไหนนะครับ มาทำบุญ แล้วก็เลิกสงสัยอะไรอย่างนั้นได้แล้ว ก็มาทำบุญจริงๆครับ ไม่ได้ไปตีกะหรี่ที่ไหน
เดี๋ยวไปพร้อมหน้าครับ
แล้วก็ เงินที่หยิบมาพันหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ เงิน ตังทอนยังอยู่ครบนะครับ เติมน้ำมันไป สองร้อยบาท กินเบียร์ไปอีกสามสี่ขวด แล้วก็มีกาแฟแม็กอีกนะครับ นี่ครับเงินทอนครับยังอยู่ครบนะครับ ไม่ได้ไปตีกะหรี่ที่ไหนนะครับผม
ถ้าตอนนี้ตอนนี้ก็ตีไม่พอแล้วครับตอนนี้
ถ้า
<laughs> ตี
ถ้าสี่ร้อยนี่ต้องเป็นกระเทยแล้วครับผม อาจจะเป็นกระเทยโมกอะไรอย่างนี้นะ ก็เงินทอนอยู่ครบนะครับ จุ๊บจุ๊บเจอกัน